สวัสดีจ้า มื้อนี้พี่น้อยก็มาเฮ็ดงานอยู่ในเขตหมู่บ้านเดียวกันละจ้ะ อยู่บ่ไกลจากบ้านพี่น้อยดอก พอดีพี่น้อยเห็นต้นเชอรี่ ต้นเชอรี่ขี้นกต้นนี้มันดกดกเด้ พี่น้อยถ่ายใกล้ๆเบิ่งเด้อ มองเห็นหน่วยมันบ่บุ มันยังเป็นหน่วยเขียวๆอยู่จ้ะ มองบ่ค่อยเห็นเนาะ ต้องรอให้มันแดงๆจักหน่อยก่อน สีแดงๆสีส้มๆจั่งซี้ มันสิแดงเต็มต้นเลยมันสิงาม อยู่หลังบ้านเพิ่นนี่แหละ พี่น้อยได้ถ่ายให้เบิ่งเนี่ยต้นมันต้นบักใหญ่เลยเดะ พี่น้อยอั่นเคยมาเก็บกินอยู่ ปีที่แล้วได้มาเก็บกินอยู่เฮ็ดงานแล้วก็ไปนั่งเก็บกินดอกเชอรี่อยู่ใต้ต้น เพิ่นบอกว่ามันกินได้ติว่ากินได้ <laughs> กินให้เพิ่นเบิ่งเลยเพิ่นนั่งหัวว่าซั้น กินได้ก็กินโลดเพิ่นว่า แล้วก็ข้างบ้านเพิ่นพู้น อันนี้บ้านที่พี่น้อยมาเฮ็ดงานให้เนาะ อันพู้นก็จะเป็นสวนของเพื่อนบ้านเพิ่น ที่เพิ่นเพิ่นมีเลี้ยงเลี้ยงไก่เพิ่นเดะ เล้าไก่เพิ่น เลี้ยงไก่แล้วก็เลี้ยงนกเดะ เลี้ยงนกไอ้นกกระทานกหยังนั่นล่ะ บัดนี้อั่นเพิ่นเก็บไข่นกมาฝากกัน มาฝากกันเพื่อนบ้านที่พี่น้อยเฮ็ดงานนะ เพิ่นก็เลยให้พี่น้อยเอาไปกินไข่นก <laughs> เพิ่นเอาไปต้มกินแล้วแซ่บแล้วเนาะไข่นกกระทาแหมเนาะ นี่แหละ คือความ ความเอ่ออัธยาศัยดีของเพื่อนบ้าน เก็บเป็นไข่นกไข่ไก่เพิ่นเลี้ยงแล้วเพิ่นก็เก็บมาให้เพื่อนบ้านเพิ่น เพื่อนบ้านก็เผื่อแผ่ให้พี่น้อยนำ <laughs> มีผลพลอยได้ไปนำเนาะจ้ะ บ้านหลังนี้เพิ่นสิมีเด็กน้อย มีลูกสาวสองคนเดะ สิบ้านก็สิรกเลยจ้ะ บ้านนี่รกคักอีหลี มาเฮ็ดยามใดนี่ให้ว่า หอบแฮกๆพู้นล่ะเพราะว่า พี่น้อยมาเฮ็ดให้เพิ่นอาทิตย์ละ เอ้ยบ่แม่นอาทิตย์ละติสองอาทิตย์มาเฮ็ดให้เพิ่นครั้งหนึ่งนะ แล้วก็ ระหว่างสองอาทิตย์ที่เพิ่นก็รอตั้งแต่พี่น้อยมาเฮ็ดให้เดะ รอตั้งแต่พี่น้อยมาเฮ็ดให้คันพี่น้อยบ่มาให้ก็ปล่อยอยู่จั่งซั้นล่ะ ขี้ฝุ่นขี้ฝอยเลอะเทอะ บ่เฮ็ดบ่หยังเลย <laughs> จ่มให้เจ้าของบ้านเขาอีก ตอนนี้ก็เฮ็ดไปแล้วแล้วล่ะแล้วก็สิกลับบ้านแล้ว ขึ้นจักรยานกลับบ้านแล้ว เพราะว่ามันบ่ไกลจากบ้านพี่น้อยปานใด ถ่ายต้นเชอรี่เบิ่งซื่อๆดอก เห็นมันดกก็เลยถ่ายให้เบิ่ง บ้านนี้เป็นบ้านบ่แม่นบ้านอั่นบ่แม่นบ้านหลังใหญ่เดะเป็นบ้านเช่าอะนะบ่แม่นบ้านที่แบบว่าซื้อกู้เงินธนาคารมาซื้อเป็นบ้านที่แบบเพิ่นเช่ามีห้องน้ำห้องน้ำห้องหนึ่งแล้วก็ห้องส้วมห้องหนึ่งคันเป็นบ้านเช่าสิเป็นจั่งซี้แหละคันเป็นบ้านซื้อมันสิส่วนมากสิห้องน้ำสองห้องก็ดีพี่น้อยก็บ่ได้เฮ็ดหลายนี่ก็บันไดตอนพี่น้อยมาบ่เป็นจั่งซี้เดะนี่พี่น้อยดูดฝุ่นแล้วนี่สะอาดเอี่ยมอ่องสะอาดเอี่ยมอ่องนี่พี่น้อยก็สิเตรียมตัวกลับบ้านแล้วปิดประตูให้เลาก่อนเบิ่งอันโต๊ะเบิ่งโต๊ะไอ้รับแขกเพิ่นก็ส่ำนี้ล่ะโต๊ะน้อยน้อยส่ำนี้แล้วก็โซฟาโซฟาแขกมาแขกสิกล้านั่งบ่นี่ถึงพี่น้อยพี่น้อยก็ยังบ่กล้านั่งเลยเห็นบ่ว่าคาบอิหยังเธอคาบอิหยังมีแค่นี้มีส่ำนี้อีหลีห้องรับแขกเพิ่นขนาดเพิ่นมีลูกเพิ่นยังบ่ทันได้เฒ่าเดะอายุแค่สามสิบกว่าๆหนึ่งเดะเอ้ยไอ้สี่สิบสี่สิบบ่ประมาณนี้ล่ะแล้วก็สามีเพิ่นก็เป็นอาจารย์สอนมหาลัยสอนอั่นมหาลัยที่ลูกพี่น้อยเพิ่นเรียนแต่ว่ามีเมียที่ว่าบ่ค่อยบ่ค่อยเอ่อเป็นงานบ้านงานเรือนปานใดแต่ก็ช่างเลาเถอะเนาะพี่น้อยก็มานินทาเจ้าของบ้านให้เขาให้ฟัง <laughs> เออพี่น้อยเห็นพี่น้อยเห็นแล้วพี่น้อยก็ส่ายหัวเดะพี่น้อยมาเฮ็ดเข้ามาแต่ละเที่ยพี่น้อยส่ายหัวนี่พี่น้อยดีนะพี่น้อยมาเฮ็ดไปไปแล้วตอนพี่น้อยมาเฮ็ดให้เพิ่นใหม่ๆนี่ตอนที่มาไอ้ตอนที่เพิ่นติดต่อพี่น้อยไปแล้วพี่น้อยมาใหม่ๆโอ้ยเบิ่งก็บ่ได้เดะพี่น้อยสิรับเฮ็ดดีบ่คิดแล้วคิดอีกเดะอือก็เลยว่าเออลองเบิ่งอีกอย่างหนึ่งมันก็บ่ไกลบ้านนำเนาะขึ้นจักรยานมาใกล้ๆบ้านก็เลยมาลองเฮ็ดเบิ่งแต่ว่ามีบ้านหลังนี้ล่ะที่ว่าสกปรกที่สุดบ่แม่นสกปรกดอกมันขี้ฝุ่นมันขี้ฝุ่นมันรกที่สุดนะที่พี่น้อยเฮ็ดงานบ้านมาเนาะก็บ่เป็นหยังเฮ็ดแล้วก็ชินแล้วตอนนี้ก็เฮ็ดให้เพิ่นไปเรื่อยๆจนกว่าสิบ่มีแรงเฮ็ดพู้นล่ะ ย่างเตะตรงเตะโต๊ะไปแล้ว มันโต๊ะกินข้าวเด้อพี่น้อยบ่เก็บให้เด้นี่ พี่น้อยก็ปล่อยอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อยเช็ดเดี๋ยวถ้ามองที่มันเช็ดได้ นะก็ปล่อยให้รกไป ส่ำนี้ก็สะอาดแล้ว ถูพื้นถูหยังให้ ลงน้ำยาให้หอมห่วยๆ เอาละจ้ะบัดนี้ก็สิ กลับบ้าน มาบัดนี้ กลับบ้านจ้ะแล้วงานแล้ว มื้อนี้อากาศก็เย็นๆเด้ ลมว่อยๆเด้อมื้อนี้ แต่ว่าก็แดด แดด เดี๋ยวแดด เดี๋ยวบ่แดด เดี๋ยวแดด เดี๋ยวฝน ให้พี่น้อยย่างจัก หน่อยหนึ่งแล้วก็สิ ปั่นจักรยาน อู้ยผักสะเดาแม่คืองามแท้ ไป ขึ้นรถจักรยานไปบ้านครับบ่กี่นาทีดอกเดี๋ยวก็ฮอดบ้านแล้ว
Moschee, dann nach der Boschwalle.
ถึงบ้านแล้ว เอารถไปจอดก่อน หม้องจอดรถจักรยานพี่หน่อย นี่ แค่นี้กันเด้อจ้าเด้อ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า